ครับพบกับรายการสจ๊วตเก่าเข้าครัวของเรานะครับ วันนี้นะครับเรามีสจ๊วตเก่านะครับที่โบยบินมา ยี่สิบ ปีนะครับ วันนี้นะครับ อยู่กับบ้านเฉยๆเป็นระยะเวลาถึง สอง เดือนเต็มนะครับ เลยหาวิธีการเพื่อเข้าครัวทำอาหารเลี้ยงชีพของตัวเองนะครับ นี่ครับกำลังหั่นผักอย่างเมามันเลยนะครับ โอ้โหกระทะดูไฮโซมากนะครับ นี่นะครับวัตถุดิบที่เขาเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูกันนะครับ ว่าฝีมือการ cook ของเขาจะเป็นยังไงครับ เอาละครับ เมื่อน้ำมันร้อนนะครับอ้าวสจ๊วตได้เวลาเริ่มแล้วนะครับ เขาเผยบอกมาว่าเขาไม่ได้ทำอาหารมาถึง ยี่สิบ ปีแล้วทีเดียวนะครับ เอาแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ โอ้โห ดูลีลาไม่ธรรมดาเลยนะครับ เอาแล้วนะครับอ่าเริ่มใส่องค์ประกอบแล้วนะครับอ่าใส่ไข่ไปแล้วนะครับ โอ้โหลวดลายไม่เบาเลยนะครับ โอ้โหผัดกะใส่ข้าวไปแล้วนะครับ ใส่ของไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดครับ เพราะว่าเพิ่งดูสูตรมาจาก YouTube ของเรานี่เองนะครับ อ่า ต่อมานะครับอ่าเริ่มปรุงรสแล้วครับ เริ่มปรุงรสแล้วครับ โอ้โห ลีลาของแกไม่ธรรมดาเลยจริง ๆนะครับ และแล้วนะครับ โอ้โห เริ่มน้ำมันเพิ่มครับ น้ำมันเพิ่งมาใส่ทีหลังนั่นเองนะครับ อะไรของแกเนี่ยครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้โห ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อ่า แล้วเราไปดูตอนเสร็จกันเลยดีกว่าครับ มาแล้วนะครับ โอ้โห เดินมาเสิร์ฟนะครับ โอ้โห และแล้วนะครับหน้าตาของเราเป็นอย่างนี้นะครับ ขอเสียงตบมือดังๆให้หน่อย และนี่ก็ได้เวลาชิมของผมนะครับ โอ้โห เอาถึงกระสะดุดเลยทีเดียวครับ คะแนนที่ได้ไปในวันนี้ได้แก่สิบคะแนน เจอกันครั้งหน้ากับเสี่ยสมบูรณ์ Production ค่ะ